สวัสดีครับผมสวนจักรพรรดิสวัสดีครับ นี่เมื่อนี้ผมพามา ไอ้วางระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ ก่อนหน้านี้ผมเฮ็ดเฮ็ดไปละ แต่เมื่อนี้ผมสิพามาเฮ็ดอีกเพราะผมผมปลูกเพิ่มอะครับ เพิ่มอีก โรยน่าจะแถวละ แถวละเท่าไหร่อ่ะ แถวละยี่สิบหกต้น นะครับ เพิ่มไปก็ประมาณร้อยร้อยกว่าต้นครับร้อยสี่ร้อยห้าต้นนี่แหละ ร้อยน่าจะประมาณนี้ครับ ประมาณบ่เกินร้อยสิบต้นหรอกมั้งครับประมาณผมประมาณได้ครับ เขาๆอย่าเปหลาย <laughs> ผมคันคิด ผมพามาเบิ้งไอ้วางระบบน้ำครับผมนี่ อันนี้ผมได้วางไปละอันนี้ผมกำลังซิแปลง ผมก็จะขยับไหม จะจะมาเปลี่ยนเป็น สองสองไอ อันนี้ส่วนไผ่บงหวานนะครับผมลืมบอก สวนไผ่บงหวาน นะครับ ไอ้หกได้ครับเพราะว่าเขาเปิดน้ำแบบหัวสปริงเกอร์เนาะมันมีนี่มันจะได้แค่ต้นต่อต้นแต่ มันมันระยะยาวแล้วมันเปลืองครับต่อให้เป็นมินินะส่วนตัวผมนะครับ ในความคิดของผมนะ ถ้าเราตัดหญ้าอย่างเงี้ยถ้าเราบ่ระวังนะครับ เวลาเราตัดไปโม่งๆเงี้ยตัดหญ้ามันก็ไปทึกสายได้ครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นอาจจะสายตันสายน้อยเนาะ แล้วก็ตอนตอนใหญ่มาอีหลีครับผมตอนตอนใหญ่มาแป๊บต้นไผ่ ใหญ่ๆมาที่ มันระวังยากครับผมอันนี้มันลงทุนครั้งเดียวมันก็บ่ได้แพงนะครับเพราะว่าเราไปซื้อในร้านทรง มาเป็นมัด อืมนะครับพยายามหาร้านที่ที่สุดในตัวจังหวัดเจ้าของครับ เพื่อที่เอาไปเป็นแนวทางนะผมว่าประหยัดกว่าแบบมินิบลื่นกันครับ ยิ่งพวกนี้มันอยู่ได้ได้นานกว่าอันนั้นเป็นสายยางหมดแล้วครับเดี๋ยวก็ตันเดี๋ยวก็นั้นนี่ส่วนตัวเดี๋ยวครับเด้อแต่ส่วนอื่นอาจจะเห็นได้เห็นเห็นเห็นได้ดีกว่าที่ผมเบ้าเนาะผมต้องขอโทษไว้ก่อน ออกตัวไว้ครับ <laughs> อันนี้ผมจะขยับครับขยับให้เป็น สี่ต้นเนี่ยสี่ต้นต่อสี่ต้นต่อ หัว หัว สปริงเกอร์หนึ่งหัว นะครับสี่กอสี่กอไผ่นะครับไผ่บงหวานเนี่ย เพราะว่ามันที่ตกสี่ต้นต่อหัวพอดีครับมันมียี่สิบหกต้นใช่ไหมต่อแถว มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมวางผิด มันที่เฉลี่ยมาแล้ว ซ้ำกับ ห่านซองอะครับเพราะว่าห่านซอง มันก็ได้สี่ต้นพอดีหัวสปริงเกอร์หนึ่งกระจายพอดีครับผมทึกทุกต้นเอาไว้ตรงกลาง นี่ ผมเดินท่อเมนมาแล้วครับเอาเอานี่ ปั๊มผมเป็นปั๊มสามนิ้วครับ ออกมาบ่ผม ออกมาสามนิ้วผม ต่อท่อมา ประมาณ สองท่อนท่อสามนิ้วครับแล้วผมก็มาลดลง ลงเป็นสองสองนิ้วเห็นป่ะครับ รถนี่อันนี้ที่เราเห็นนี่คือสองนิ้วนะครับนี่ครับท่อเมนมันเนี่ยสองนิ้ว เมนสามนิ้วนะมาได้แค่ประมาณสองท่อนครับเดี๋ยวผมจะบอกหายางไปไกลไกลเพราะว่ามันมันไกลครับที่พาพาไปเบิ้งไอ้ มุ้งเราติดน้ำ ระบบน้ำสปริงเกอร์อันนั้นเป็นที่ตั้งๆอยู่นะเป็นเอเวสองสองท่อนนะครับมันมีสองท่อนบังกันอยู่ มีสองท่อนนี่บังมันบังกันอยู่เดี๋ยวมื้อหน้าผมพาไปเบิ้งมอมอ วันนี้ผมจะพามาเบิ้งวิธีวางระบบน้ำนี่ก่อน ไอเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอยู่พูดเลยครับไป ท่อเมนครับท่อเมนท่อเมนนี่สองนิ้วนะครับ ท่อเมนสองนิ้ว นี่พาไปเบิ้ง เบิ้งเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนเจ้าของครับผมแล้วก็ไปเปลี่ยนแนวทางในวิธีการวางระบบน้ำผมว่า ท่อสองนิ้ว นะให้เบิ้งเลยครับนี่ก็ยังต่อบ่เลยผมจะให้เบิ้งก่อน เออวันนี้ลืมบอก วันนี้ เป็นวันที่ เฮ้ยไม่วันที่อะไรวะ เออวันนี้วันที่สามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา นะครับศูนย์เนาะ นี่แหละครับผมถ่ายไว้เป็นความทรงจำของผมในส่วนพร้อมผมที่ลง ยูทูบ ลงเพจพร้อมครับผม นี่คือการวางระบบน้ำผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเนาะ ไออันนี้ท่อสองนิ้ว เราก็มาลด มาลดหนึ่งนิ้วครับผมเนี่ยท่อที่แยกออกไปเนี่ยคือหนึ่งนิ้วครับ เห็นป่ะครับ เราก็มาเฮ็ดระบาวไว้ก่อนเวลาเราสิปล่อยค่ะเปิดครับผมเวลาเรา เราสิไปปล่อยแถวอื่น ก็ปิดแต่ปั๊มผมสามารถปล่อยได้พร้อมกันหมดเลยสามารถเปิดได้พร้อมกันประมาณเจ็ดสิบหัวครับไอ้รัศมีของน้ำถ้า ปล่อยพร้อมกันแปดสิบหัวผมเคยวัดมึง จะออก ไปไปฟังละเมตรก็ประมาณว่ารวมกันเป็นสองเมตรครับตัวตัวกระจายนะ ผมลองเอาตลับเมตรมาวัดเบิ้งได้สองเมตรพร้อมกันแปดสิบหัวครับผม เดี๋ยวมาหน้าผมจะเปิดให้เบิ้งพร้อมกัน วัดจากหัวเดี๋ยวผมจะไปวัดให้เบิ้งอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้เอาอธิบายก่อนครับผม นี่ผมผมไป ตั้งเออลืมบล็อกอันนี้ อันนี้หนึ่งนิ้วแล้วนะครับเนาะเอากะมาลดลง นี่ลดลง นี่เป็นท่อสี่หุนท่อประปาบ้านเราเลยครับลดลงอีก หนึ่งนิ้วลดสี่หุน ท่อเมนสองนิ้วลดหนึ่งนิ้ว มาท่อย่อยนะครับลดหนึ่งนิ้วแล้วก็หัวขึ้นมาใส่หัวสปริงเกอร์นี่สี่หุน เนี่ย แล้วเทคนิคของผมครับผมผมสิติด ทุกระยะของท่อนนะครับท่อนท่อน้ำเนี่ย ไอ้สี่เมตร สี่เมตรนะครับสี่เมตรก็ได้หนึ่งหัว ผมไม่ต้องตัดท่อไม่ต้องอย่างเลยครับผม จะได้พอดีเลยแล้วก็ถ้าเราถ้าเราที่มาต่อสปริงเกอร์ให้เรียกหัวที่เป็นหัวโบบานครับถ้าหัวบานแบบสุบหนึ่งนิ้วสุบสกันเลยนะแสดงเขาก็มาตัดคือเขามันเปลืองท่อพอผมลองแล้วครับลองลองในแปลงเนี้ย แต่แต่ผมว่าทางที่ดีจะซื้อแบบหัวโบบานมาครับเรียกเอาครับมันมีรุ่นหัวโบบาน นี่ ความหนาก็แล้วแต่ตามกำลังของไผ่ของมันเลยครับ นี่ผมลงปลูกไผ่ บงหวานไหม นี่ ผมใส่ทั้งเบิด สิบสามหัวครับผม นี่ แล้วผมมีเทคนิคอีกนิดนึง ที่บอก ผมว่าน้ำหนึ่งนิ้วนะครับ มันเหมาะกับประมาณสิบหัวสิบพอดี เพราะว่าขนาดปั๊มผมแหงนะครับขนาดปั๊มไอ้ปั๊มผมตัวเนี้ย แหง สามนิ้วอ่ะ มันยังโบน้ำออกบดีเลยเพราะว่า เสดทอทอเฮาอะครับมันก็แค่หนึ่งนิ้วบ่พอไปใส่เกินสิบหัวขึ้นไปอ่ะมันอาจมันได้กันแต่มันเพลวไปครับ ผมก็เลยมีเทคนิคซึ่งมาบอกนี่ ไอ้ผมทั้งเบิดสิบสามสิบสามหัวนะครับเนาะไอ้ผมติดนะ หัวหัวมันต่างกันอยู่ด้วยครับเห็นปะ หูน้ำออกนะ มันใหญ่กับน้อยต่างกันครับ นี่ผมจะบอก ไอ้ เป็ดหัวเก้าหัวแรกนะให้ใส่ตัวน้อยก่อน แล้วสามสี่ตัวท้ายนะให้ใส่ตัวใหญ่ น้ำมันจะได้ออก เท่ากันหมดเลยครับผม นี่มันจะได้แบบ การกระจายของน้ำนะเท่ากัน เข้าใจบ่ครับ <laughs> ครับผมว่าผมยังบ่ค่อยเข้าใจเจ้าของเลยเออขณะ ลองลองย้อนกลับไปเบิ้งเบิ้งไปเบิ้งมาเอาครับผมคลิปผมก็ให้เป็นผมเป็นมือใหม่สำหรับทำคลิป YouTube โทรศัพท์ก็เป็นรุ่นเก่าครับ โทรศัพท์ราคาทึกสั้นแดแต่ผมก็อยากอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำเจ้าของแล้วก็อยากให้ให้เอาเป็นแนวทางสำหรับส่วนท่านอื่นพร้อมครับผม นี่ผมต้องออกตัวก่อนเพราะผมเป็นมือใหม่ผมเพิ่งจะหัดเทคนิคกันแล้วก็เทคนิคในการที่ผมปลูกเนาะ ปกติเพื่อนเพื่อนบอกว่าสองคูณสี่เมตรเนาะระยะ ไผ่นะครับ อันนี้สองเมตร ระยะนี้สี่เมตรแต่ผม ผมเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้เนาะ ไอ้สองคูณสาม แต่เรามาเว้นร่องอีกครับผมเว้นร่องนะ ร่องนี้ผมให้เห็นปะต่างกันปะ ร่องนี้ใหญ่เลย สี่เมตรถึงสี่เมตรครึ่งโดยประมาณครับ แล้วเราก็มาเฮ็ดต่อไปนี่เราก็มา ไอ้ไผ่เราก็มาเฮ็ดไอ้ ประมาณสองเมตรครึ่งสามเมตรคือเก้านี่ระยะต้นเนี่ยครับเพราะว่าการกระจายของน้ำเรามันจะได้ครอบคลุมต้นไผ่พอดีครับ มันจะบ่ต้อง คล้ายๆว่ามันที่บ่ค่อยทึกหลายนะครับน้ำถ้ามันมัน ห่างกันเกินนะมันอาจจะทึกปลายๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้ทึกเต็มครับผมรับประกันเลยว่าทึกเต็มถ้าเห็นแบบผมเนี่ย เอาครับผมผมก็อยากมีมาแนะนำวิธีต่อระบบน้ำสปริงเกอร์ส่วนผมแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาเปิดน้ำให้เบิ่งว่าผมต่อยังบ่เสร็จยังเปิดบ่ได้นะครับเนาะ คลิปผม บ่ได้ตัดหรอกครับบ่ได้ตัดก็เว้าไปสดๆแล้วก็ ลงไปเลยครับผมเพราะว่าหันตัดมันต้องใช้เวลาเนาะผมก็ไปนั่งผมก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเดี๋ยวให้ผมเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนครับผม เก่งกว่านี้ก่อนผมเพิ่งจะหัดเฮ็ด YouTube ครับผม พอผมเพิ่งจะหัดเฮ็ดสวนนะครับมันก็มีคลิปหลายๆอย่างผมปลูกไอ้เงาะปลูกนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มีกำลังที่ลงมะพร้าวครับมะพร้าวสามร้อยต้นอยู่ข้างลุ่มเดี๋ยวผมให้เบิ่งมีทั้งสองแบบครับผมมีแบบ ยกล่องปล่อยปลามีแบบ ยกล่องไม่ปล่อยปลาเดี๋ยวให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับเด้อฝากไว้แค่นี้แหละครับผมขอให้กดติดตามให้ผมนะครับผมให้กำลังใจนะครับเนาะที่ได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไป ผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดเบิ่งแด ผมอาจจะเป็นแบบว่าบ่มีใครเบิ่งเลยก็ได้ครับแต่ผมมีผู้ติดตามผมก็จะได้รู้ว่ามีผู้ใด เบิ่งคลิปผมได้เนาะครับเนาะ หรือว่าติติงในสิ่งที่ผมเฮ็ดบ่ฮึก ผมต้องออกตัวไว้ก่อนเพราะผมเป็นมือใหม่ครับผมนี่เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปรอรอรอเบิ่ง ผมจะเปิดน้ำให้เบิ่งนะครับว่ามันออกน้ำแบบใดถ้าผมใส่หัวแบบนี้ หัวอย่างนี้เนี่ยหัวแบบนี้ครับ สี่หัวประมาณสี่หัวท้าย หรือห้าหัวมันจะออกดีเสมอกันเลยครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยหัวเล็กๆมันจะออกแห้ง ออกแรง <laughs> เอาครับผมฝากไว้แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม